ซีรีส์ Cindry SoloRank ได้ดำเนินมาถึง EP ที่ 4 แล้วค่ะทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cindry 999 อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะไป let's go ในเกมนี้กดตำแหน่ง carry มาแต่ว่าเพราะเกมนี้บอกเลยว่าทำให้ซินดี้เนี่ยเปลี่ยนใจอยากเข้าป่าเลยค่ะทุกคน เรื่องของเรื่องมันก็มีอยู่ว่า sniper เอลสูของซินดี้น่ะมันก็กำลังดวลกับนักเรียนเล่นของอย่างโนบาระแต่ว่าทำไมวันนี้ปืนมันดูดีจังเลยวะคุณพี่โนบาระที่วิ่งเต้นเป็นลิงโชว์กายกรรมก็ทำทีเป็นเดินหมุนๆแต่ว่าฉันโฟกัส creep อะและแบบว่าร็อกซี่โรมิงฝั่งตรงข้ามเขามาไวไงโนบาระที่เมื่อกี้ยังติ่มแต่ว่าตอนนี้กลับมาซ่าแต่ก่อนจะลาโลกนี้อะนะก็ขออนุญาตยิงแสกหน้าเข้าหนึ่งทีและเมื่อซินดี้ลืมตาอ้าปากมาดูโลกอีกครั้งก็มีพี่หมึกใจดีมายืนวนๆให้ดูเหมือนว่า carry จ๋าแม่ดูอยู่ส่วนซินดี้ก็รับบทเป็นเพื่อนจ๋า carry ดูอยู่เหมือนกันยิงลมคมกริบแบบมั่นๆไปเลยแต่ว่าไม่โดนใครสักคนแต่โชคดีที่ว่าทีมเราเนี่ยชิงมังกรมาได้แล้วดูเหมือนว่ารอเรียลนี่อยากจะรำมากๆก็เลยรำไปถึงหลังคือแต่ว่าปลาหมึกเขาตามไม่ทันไงชีก็เลยหันมาโวยว่าเอ้าไม่ต่ออารมณ์แต่ว่าการที่เราหยิบเอลสูมาเล่นคนเดียวนั้นต้องใช้งานได้จริงเมื่อฝั่งตรงข้ามเนี่ยแห่กันมาเล่นเลนบนไม่พักเลยแถมนาคอสเนี่ยไม่รู้ไปเอา kill มาจากใครเยอะแยะแรงชิบหายและเด็กตาที่เพิ่ง warp มาก็ดูเหมือนตลาดจะวายนาคอสที่ damage แรงยิ่งกว่าควายธนูก็เอาหมึกไปด้วยแถมได้มังกรไปอีกเนี่ยนาคอสยังเกิดอะ5 kill แล้วอะส่วนป่าของเราเนี่ยสกอร์ยังไม่กระดิกเลยฮะแบบว่า เล่นกี่โมง แล้วซินดี้ก็พยายามจะยืนค้ำเลนตัวเองให้แข็งมากที่สุด แต่ว่าไวโอมันก็ขี่ทุกดอกเลยว่า โอ้โห รอดอีกแล้วพี่ปลาหมึกจัดการหน่อยแล้ว เออ เป็นไงล่ะ XQ โชว์ไปเลยอะยั่วๆ แล้วเวลาก็ผ่านไปเนิ่นนานล่อไป 8 นาที สกอร์ของป่าทีมซินดี้ก็ไม่กระดิกเลยยังศูนย์อยู่แบบว่าเฮ้ย แตกต่างจากป่าฝั่งตรงข้ามมากที่ kill ยับยับแบบ legendary ไปแล้วอะ oh my god แอบรู้สึกว่าเกมนี้มันสู้ชีวิตซะเหลือเกินนะคะสำหรับเอลสูตัวน้อย แต่ในขณะที่ซินดี้ยืนสอยร็อกซี่อยู่ข้างหลังก็เหลือบไปเห็นนาคอสกำลังหลอยบ้าน และดูจากการเดินเกมนาคอสคนนี้เป็นงานมากอะเกมนี้เหมือนว่านาคอสจะทำซินดี้เสียใจใช่ปะเมื่อกี้ยังโผล่อยู่เลนบนอยู่เลย โยกไปนัวกันตรงเลนกลางแล้วนะแต่โชคดีที่ว่าทีมเราเก็บ shutdown มาได้ แต่ซีนเนี้ยเยล็อกซี่เนี่ยจะกันซีนไม่ไหวซินดี้จะ kill ไวโอได้แล้วว่าโดนจ้าดูท่าไวโอคนนี้จะห้อยพระหมูเด้งนะคะมันรอดบ่อยเกิน แต่ว่าช็อตหลังก๊อตรอเรีย and the หมึกเนี่ยก็เข้าไปกระตุกวิกร็อกซี่มาได้ แถมนาคอสที่เพิ่งล้มหายตายจากไปเมื่อตะกี้เอาอย่างนี้ก็เปิด dark ได้เลยสิครับพบและดูเหมือนว่ารอเรียเนี่ยจะร้อยวิชาจัดๆเล่นเลยแบบว่าไม่ต้องรอเซตฟงเซตไฟอะไรทั้งนั้น เอลสูตัวน้อยตัวนี้มันก็ยิงไม่ค่อยจะทันจะโดนแม่วีนไหมคะเนี่ยเอ้ยพยายามอยู่นะพยายามอยู่นี่เก็บให้แล้วหนึ่งตัวนะรอเรียไม่ตุยฟรีแต่ว่าพี่หมึกของเราก็ล้มตามไปด้วย oh my gosh แบบนี้มันก็ถึงเวลาฮีโร่แล้วล่ะค่ะทุกคนคราวนี้จะรอดอีกไหมคะเยไวโอเล็ตแล้วพี่ไฮโน่ที่ออกเวทล้วนไม่คิดจะสวนซินดี้หน่อยเหรอคะหรือว่าเอลสูคนนี้มันหนังเหนียวหนังหมาเกินไปปาไม่เข้าเลยละสิวะ <laughs> แล้วโบราณเขาว่าไว้ว่าอย่าฝากปลาไว้กับแมวฉันใด ก็อย่าฝากป้อมไว้กับซินดี้ฉันนั้น นาคอสตัวแบกที่เพิ่งเกิดใหม่ก็จะเข้ามาฟัน creep แต่ว่าก็เจอยิงอัดหน้าให้เคียวแตก แล้วช็อตนี้แหละซินดี้จะ headshot ยิบก่อนแป๊บนึง แล้วก็กดรับเกาะเกิดแบบกูยังไม่ตาย อดทนจนกว่าจะแลนหาท้องไวแล้วก็นั่นไงเพื่อนเราตีบ้านแล้วเย่เย่และในตานี้ทีมเราก็ได้รับ victory มาแบบสู้ชีวิตว่า อ่ะเปิดมาตาแรกมันก็จะหน่วงหน่วงหน่อย เพราะว่ามันเป็น solo rank ไงมันก็จะต้องเจออะไรที่มันท้าทายบ้างเหมือนในเกมนี้ แต่ว่าขอพักตำแหน่ง carry ไปเล่นป่าบ้างดีกว่า หลังโฆษณาจ้า Lucky Coin season 3เติมเสร็จแจก 3 เด้งแจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้ง 1 เปิดตัวโปรใหม่ เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีก 1 แจกทุกชั่วโมง เด้ง 2 เติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้ง 3 สะสมเงินคืนไว้ลดครั้งถัดไปได้อีก สอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ลิงก์ใต้คลิปเลย พอเจอตาเมื่อกี้เข้าไปขออนุญาตวิ่งเข้าป่าเลยนะคะ แบบไม่ต้องรีรอ แล้วก็ขออนุญาตส่งตัวที่เหมาะสำหรับการเข้าป่าที่สุดเลยนะคะนั่นก็คือเฟนิกซ์ถามว่าทำไมต้องเป็นเฟนิกซ์ออกก็เพราะว่าน้องเป็นกระรอกไงคะกระรอกก็อยู่ในป่าไงน้องบอกว่าไม่ใช่กระรอกนะเฟ้ยจิ้งจอกต่างหากเกมนี้แอบ spoil ไว้ก่อนเลยว่าอัดอั้นอัดอั้นมากนะคะอาจจะเกิดอะไรขึ้นไปดูกันเลยค่ะ let's go
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
อ่ะไปเลยกันเลยค่ะ คือเนื่องจากว่าเลนล่างเนี่ยเขาแข่งโป๊กันยิ่งกว่าหินแมกมาซินดี้ก็เลยแอบมาเลาะหนังปลาไหลเล่นอยู่ตรงเลนบน พร้อมแล้วนะคะสำหรับปลาไหลต้มเป็ดถ้วยนี้ซินดี้ and ยีน่าก็เลยลัดเลาะชายแดนพม่าแต่ว่าเหมือนฝั่งตรงข้ามจะรู้ ก็พยายามจะมาชะโงกหน้าจุกรูแต่ว่าโดนยีน่าตบเละไปละ แต่มันมาเยอะว่ายีน่าถอยกันดีกว่าไหม friend จากนั้นซินดี้ก็โยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลกล่าสุดโยกมาเลนกลางแล้วเรียบร้อยแจกจ่าย stack ติดตัวไฮยาเตะไปถึงกับต้องปล่อยจอยแบบว่าไงก็การันตีอะนะครีครีแล้วป้อมกลางนี้พวกเราก็ได้มารวดเร็วภายใน 5 นาทีแอบดักซุ่มตรงพุ่มนี้เห็นไฮยาเตะกำลังเคลียร์ล่างพอดีก็คิดว่าน่าจะเดินมาทางนี้ แต่เมื่อเห็นซินดี้ก็ถึงกับต้องเอาหน้าถูหิน ถ้าไม่ flick นะบอกเลยว่ามีหงายท้อง แล้วเฟนิกซ์ที่ตัวโตสมวัยมันก็จะไปไหนก็ไปได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าโตแล้ว แต่เหมือนว่าฝั่งตรงข้ามจะวิ่งปรีมาหาซินดี้กันทั้งตำบลเลยว่ะ oh my god คือเฟนิกซ์ตัวเดียวนะพี่ แต่ทีเนี้ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาก็ไปยื้อแย่งมังกรกันใช่ไหมส่วนซินดี้ก็ได้เวลาหลอยบนยาวๆเลยสิหารออะไร แบบว่าดูจากดาวอังคารก็รู้นะคะว่าเยนนี้มันหิวดาว และทีมนูนแพ้ไฟหน้ามังกรกันระเบิดระเบ้อไงเอาอย่างนี้ ใครมันจะมาปิดประตูตีกระลอกกันนะจ๊ะสงสัยจะไม่มีอ่ะถ้าอย่างนั้นบ้านของแกนะฉันขอแล้วกันนะจ๊ะครีครี ตานี้เกมไวนิดนึงนะคะ แบบว่าอยากรีบขึ้นคอนแล้วอ่ะทุกคน ไหนมีใครขึ้น rank คอนกันบ้างคอมเมนต์ เดี๋ยวซินดี้จะตามไปแน่ ว่าตอนเนี้ยมันถึงเวลาของพี่สีไพรแล้วจ้า patch เนี้ยนะบอกเลยว่าสีไพรเนี่ยเกรียนสุดๆไปเลยอะค่ะ ไม่รู้ว่าอันนี้มันคนหรือจิงโจ้อะนะ โดดยับเกิน หวานเจี๊ยบบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ แล้วยูเอที่จะมาตามล่าซินดี้ก็โดนพี่แกบใบกระแทกกี่เข้าเต็มๆหวานเจี๊ยบเลยนะครับเชอเฮ้ยแต่ว่าลูอี้เนี่ยวางบอร์ดจะหนีไปไหนจ้าคนเดเดี๋ยวพี่ส่งกลับบ้านให้ทางลัดกะจะไม่เข้าไฟแล้วนะ แต่ว่าเด็กมันยั่ว และในขณะที่ซินดี้กำลังเพิ่งเปิด buff แดงเสร็จก็เห็นว่าใครกำลังมายืนลับๆล่อๆคนเดียวตรงนี้เอาดีให้โอกาสถอยใน 3 2 1 เปี้ยงเอาดีเขาไม่รู้กันเหรอว่าเซลฟิตย้ำทีมีแต้แอบดักอยู่ตรงนี้ไม่มีใครเห็นแต่ซินดี้เห็นยูเอเดินมาไงก็แทงเข้าไปให้แต่ว่าเฮ้ยมัน flick หนีทันน่ะไม่งั้นเก็บได้ละแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วอายืนสู้ดีกว่าแต่ว่าคาเฟ่ก็ flick มาเลยแบบการันตีได้นะคุณพี่เดี๋ยวเราจะได้เห็นกีกันจากนั้นไฮยาเตะที่ดูจะลันลาเกินไปไม่กลับเลนก็โดนยูเอปาดตัวขาดเข้าให้คาเฟ่นวยหัวขี้มันก็เลยได้ตีป้อมบนฟรีส่วนซินดี้มันก็มาทวงคืน1 kill ด้วยแรงแขนพบชายมีอาการลมบ้าหมู1รายนะคะคุณกิเตะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
หวานเจี๊ยบบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบเลยครับเธอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมากันเยอะไปป้าก่อนตุยมีเรียกพวกมานะได้แอบดักอยู่ตรงพุ่มหย่อมตรงนี้จะต้องมีใครมารับร่างบ้างละนะไอ้จะเป็นใครดีนะอุ้ยหวยไปออกที่คาเฟนี่อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยสิคะคุณพี่มาสิมาให้พี่แทงแล้วยูเอกก็พยายามจะมาโชว์กายกรรมจากเมืองจีนก็เจอซินดี้ซิกแซกหลบไปหนึ่งทีแล้วกบก็มา wind walk ช่วย
ซินดี้ก็เลยวิ่งเข้าป่าไปหาเลือดแล้วก็เล่นต่อ
แบบ unstoppable เอ๊ะเดี๋ยวนะน่าจะผิดเกมแล้วตรงนู้นก็มีชายที่เป็นลมบ้าหมูกำลังไล่ตบตีกับพี่หัวงอกผมยาวอ้าวยูเอะจะมาเนียนปาพัดเหรอจ้าหายจัวหายจัวไปเลยเสียงบ่าววุงโอวิแซทีวีได้กล่าวไว้ว่าแต่ว่าทาชิยังไงยังไม่หนีไปหรอหรือจะรอให้ซินดี้ส่งกลับบ้านแต่เพื่อนเรากำลังจะประจันบานกันซินดี้ก็แอบลอบมาอยู่ข้างหลังแล้วก็แทงยูเอะเข้าเต็มๆกลับบ้านแบบนี้น่าจะไวกว่าแต่ว่าฝั่งตรงข้ามรู้แล้วว่ามีเพื่อนๆโดนลักพาตัวแถมพวกเพื่อนเราเนี่ยก็โดนเก็บร่วงกันละนาวตามต่อด้วยซินดี้เฮ้ยพี่มันไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่ว่า
เอามามามาเอาใหม่ตั้งใหม่อย่าเพิ่งใจเสียอย่ามีอาการให้เขาเห็น
แต่ตรงนั้นมีกบที่รวบทิปหนึ่งนางก็เลยล้มหายตายจากไปเลยก่อนหนึ่งท่านและแบบว่ามันย่ำแรงจัดแบบเน้นๆนะคะแล้วฝั่งตรงข้ามมันรู้แล้วไงว่าใครเป็นตัวปัญหามาโฟกัสซินดี้จัดถ้าอย่างนั้นก็ขอลากไปลงนรกอีกหนึ่งตัวและพี่บิจวยหัวแคนก็ขี่แย้มาชนวันเดอร์หลังแอนสารต่อเจตยายนของซินดี้ แหลมเปียวแหลมเปียวเลยอยากจะมอบบทเพลงนี้ให้ว่าเธอหัวใจกระดาษเบาๆก็ขาดเบาๆก็ปิ้วแต่เนื่องจากว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีอารยะขัดขืนไงกันบ้านกันเหนียวแน่นเวอร์ซินดี้ก็เลยมาตีแย่จุ่มไอโอดีนตรงนี้เอาลูกดาร์กไปช่วยทำเล็ดแล้วช็อตโบบาก็มาถึงเมื่อลูอี้เปิดบอกให้ยูเอกกลับไปแล้วก็เรียกมาใหม่แต่ว่ายูเอกกลับมาโดนแช่แบบนี้เรียกว่าจังหวะนรกของแท้ทำไมกลับมาก็น่าจะรอดแล้วนะครีครีส่วนวันเดอร์ที่เกิดอาการหิวจนตาลายก็อยากจะกินต้มอึ่งไงส่วนซินดี้ที่จะเข้าไปเล่นแต่ก็เปลี่ยนใจน้องอึ่งเราก็เลยโดนกระชากวิกไปโดนวันเดอร์กระซวกไส้ได้กินต้มอึ่งกับปะอย่างสมใจยากและเมื่อกี้ซินดี้เพิ่งปล่อย dark เล่นบนไงก็เลยว่าจะรีบมาเคลียร์ให้แต่คาเฟ่เป็นมั่นไรอ่ะวิ่งเข้ามาตรงๆแบบนี้เลยเฮ้ยแบบนี้เรียกว่าโยนหรือเปล่าส่วนลูอี้ที่มาเดินดูลาดลาวว่าทีมเราเปิดก๊อตกันแล้วหรือยังนะดูเหมือนว่าจะมาเสียเที่ยวเสียค่าน้ำมันเปล่าก็เลยโดนจับอุ้มเรียกค่าไถ่5 บาทไปก่อนใครเพื่อนแล้วช็อตอีหยังวะก็มาถึงเมื่อทาจิเนี่ยพยายามที่จะตบกับซินดี้แทนที่จะไปล้วง carry ล้วง mage ทีมของเราก็เลยเสิร์ฟประเพณีชิงเป็ดฝั่งตรงข้ามล้มลงไป4และเหลือทาจิคนเดียวแบบนี้จะอภินิหารขวานฟ้าด้านดำได้หรือไม่คำตอบก็คือไม่ได้เพราะฉะนั้นบ้านของแกน่ะโดนไฟแนนซ์ยึดแล้ว เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าโฟกัสผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ ครีครีแล้วกบที่กด ulti ล่องหนเล่นไปหนึ่งที ส่วนซินดี้ก็โชว์จับกบไปหนึ่งตัว ตีป้อมแบบยั่วๆ แล้วก็รับ victory ไปเลยครับตานี้ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนคลิปนี้สนุกถูกใจทุกคนกันบ้างไหม อีกไม่กี่ดาวซินดี้ก็จะขึ้นคอนแล้วช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ หากเพื่อนๆดูกันมาถึงจุดนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อส่งกำลังใจให้กับซินดี้และพี่ๆเพื่อนๆที่เพิ่งแวะเข้ามาดูใหม่ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ซินดี้ต้องขอตัวไปก่อนก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีเล่นเกมอย่างมีความสุขแล้วก็อย่าลืมเป็นตาแดงกันนะคะ เอาไว้เจอกับซินดี้ใหม่ในคลิปหน้าก็คือวันนี้นั่นแหละ <laughs> ไว้เจอกันค่ะบ๊ายบาย